สวัสดีครับ พบกับเรา Hroyrang นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็ไป ดูข่าวมาแล้วคิดว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวที่ดีแต่ผิดจังหวะไปหน่อย
อืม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 
มันก็คือเรื่องราวของสนามกอล์ฟที่เปลี่ยนไปจากสนามบอลมาเป็นสนามกอล์ฟนะอ่า
คือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อผอคนหนึ่ง เขาเข้ามาบริหารโรงเรียนนี้ วันแรกเลยนะเขาจับไอ้โกของฟุตบอลที่อยู่คนละข้างของสนามอ่ะจับมาติดกันแล้วก็ออกเชื่อมติดกันเลย
น้ำตากี่ถุง
ฮะน้ำตาลสองถุงตุ้ยเขาใช้ไอ้นี่ เชื่อมเลยออกเชื่อมแล้วก็เอาไปเก็บไว้เพื่อให้สนามบอลมันว่าง
เพื่อจะได้ดำเนินการต่อไป
เพื่อจะได้กำเนิดสนามกอล์ฟแต่กอล์ฟนี่เป็นกีฬาที่ดีมากนะไม่ใช่ว่าพอพูดถึงตรงนี้แล้วเห็นหลายคนว่าเออกอล์ฟไม่เหมาะสมอะไรคือมันไม่ใช่นะ
อืม
กอล์ฟเป็นกีฬาที่เขามีมาตั้งแต่สมัยสมัยบาบิโลเนียใช่ไหมเอามาใส่กระป๋องแล้วเขย่าเอาไม่ใช่หรอกจริงๆแล้ว
อืม จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นในพศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ
อ่าที่ใน
ถ้าจะไม่ผิดนะ
ที่เนเธอร์แลนด์
ใช่ใช่ใช่เป็นวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
อ่า อ่า
นะได้เกิดออกกำเนิดกอล์ฟแต่เขาก็ยังเถียงกันอยู่นะครับว่ากอล์ฟเนี่ยนะเป็นของเนเธอร์แลนด์หรือของจีนกันแน่อันนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่
อืม
โอเคครับ
อ่ะครับคราวเนี้ยจะบอกว่าเป็นกีฬาที่ดีแล้วก็ทำให้คนได้ใช้สมองคิดในการวางแผนแล้วมันไม่มีการไปปะทะกับใครด้วยนะไม่เหมือนกีฬาอื่นนะวิ่งชนกันปุ้งปังปุ้งปังนะ
แล้วที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าคนไหนที่ประสบความสำเร็จด้านกอล์ฟนะรู้สึกว่ามันจะไม่ต้องหารใครด้วยนะเพราะแข่งคนเดียว
เออ เออใช่ได้รางวัลได้คนเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเรื่องข่าวนะครับผมที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันนะครับผมมีผอคนหนึ่งนะครับผมของโรงเรียนในจังหวัดนครพนมได้เปิดหลักสูตรกีฬาทางเลือกนั่นก็คือกอล์ฟนั่นเอง
เออเออ
แต่มันไม่ใช่แค่ว่าเปิดหลักสูตรแล้วแบบไปเรียนกอล์ฟที่อื่นนะคือเขาอยากให้มัน closer ใกล้กันมากขึ้นอืมก็เลยสร้างมันแม่งอยู่ข้างในนี่แหละ
เอาสนามฟุตบอลออกไป
แปลงร่างมันซะ
เอาแฝงร่างมาเป็นสนามกอล์ฟ
เออ
เออคิดเองกันอยู่ในนั้น
อือฮึ
กลัวชาวบ้านไม่เข้าใจ
ก็เลย
ก็เลยออกคำประกาศออกมาเลย
ว่า
ว่าเห็นว่าทุกโรงเรียน
อือฮึ
มีมีสนามประจำโรงเรียนอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็มีสนามของอำเภอเนี่ยสร้างมาเป็นร้อยกว่าล้าน
อืมอืม
ก็เลยให้เด็กอะไปเล่นที่สนามบอลนั้นแล้วกันส่วนสนามที่โรงเรียนนี้ขอให้เป็นสนามกอล์ฟ
อืม
เป็นไงแล้วก็สร้างสนามกอล์ฟแบบมีมาตรฐานอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญไปเอาชั่วโมงของเวลากระบี่กระบองออกไปอีก
เออแต่จริงๆกระบี่กระบองเราเรียนทำไมเนี่ย
เอออันนี้ก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าเขาเอากระบี่แต่ว่ามันได้สุขภาพได้สุขภาพแต่เพียงว่าอนุรักษ์กีฬาโบราณเอาไว้
<laughs> อ๋อ อนุรักษ์
เวลาซอมบี้บุกมาไง จิ้มจ้วงแทง
จีฮอยินยกช่วงแทง
เออ แต่ว่าเขาอะเอาเวลานั้นออกไปเพื่อจะให้มาเป็นไอ้ชั่วโมงของกอล์ฟ
โอเคครับของฝากนักกอล์ฟ หลังจากที่เขาประกาศไปข้างต้นแล้วใช่ไหมครับผมประกาศของเขายังยาวนะ
อ่าเดี๋ยว
ยังต้องประกาศต่ออีกใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ใช่เพื่อให้
อ่า
สอดคล้องกับนโยบายสพท
อ่า
เรื่องหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกีฬาหนึ่งดนตรีแล้วก็หนึ่งอาชีพ
อ
เออก็เลืย
ม
ซัดกอล์ฟเข้าไปเลย
ให้ก๊อฟเป็นอาชีพ
อ่าอ่านะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเยาวชนใช้เวลาว่างเนี่ย ที่ไปทำอะไรสิ่งอาจจะไปสร้างไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรไปเล่นอะไรที่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมแต่เมื่อก่อนเนี่ยมีสนามบอลไงเขากลัวคนจะมาพูดถึงว่าเอาสนามบอลออกไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โรงเรียนเขาก็เลยบอกว่าไอ้โรงเรียนเนี่ยมิอาจจะไปก้าวล่วงในปัญหาของส่วนรวมได้
อ่าอันอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของของใคร
อ่า ของผอที่อยู่ในคำประกาศ
ไม่เกี่ยวกับเรานะ
ไม่เกี่ยวกับเราโรงเรียนมีหน้าที่จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเท่านั้นเฮ้ยอันนี้
โอเคดีมาก
<laughs> มันก็แปลกๆนะ
อืม
โรงเรียนเขาต้องกับบ้านกับอะไรเขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเป็นพ่อเป็นครูเป็นแม่คนที่สองพ่อคนที่สองใช่ป่ะ
อ่ายังไงลุง
เออ แบบจะบอกว่าไม่ก้าวล่วงอันเนี้ยมันก็แปลกๆนะคุณผอนะ
อ่า
เออแล้วก็เรื่องลูกต๊อบเรื่องลูกกอล์ฟ
เออลูกต๊อปก็ได้อ่ะ
ไปตกเฉียดหัวคุณป้าอะไรนั่นน่ะใช่ป่ะ
ทำไมครับลุง
เออเขาก็บอกว่าต้องกราบขออภัยเป็นการฝึกซ้อมขั้นเบื้องต้น
อืมอืมอืม
จึง อ่าซึ่งอาจมีกระเด็นอะไรไปบ้าง เดี๋ยวโรงเรียนจะทำอะไรกำบังให้ปลอดภัยในคราวต่อไป
อืม ไม่เอาค่าซ่อมหลังคาให้เขาอ่ะ
<laughs> คือคงออกไปแล้วมั้ง
อ๋อโอเค
อ่าแล้วก็กีฬากอล์ฟเนี่ยเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่
อืมอืมอืม
อ่าที่จะต้องปลูกปลูกฝังขั้นพื้นฐานให้กลุ่มเยาวชนของประเทศอันนี้เห็นด้วย
อืมอืมอืม
อ่าเพื่อสู่อาชีพและมีเอ่อมันมีรางวัลมันมีมูลค่าสูงใช่ไหมแล้วไม่ต้องแบ่งใครด้วยได้คนเดียว
ใช่อย่างที่เรากล่าวไว้ข้างต้นนะ
เออนะ
ปังย่าไหมล่ะ
<laughs> โดยโรงเรียนเนี่ยมีอุปกรณ์ให้ฟรีเอออันนี้ก็ดีนะ
อืม
เออสถานที่ฝึกแล้วก็มีไปที่ฝึกงานด้วยพอเริ่มเริ่มเป็นปุ๊บมีไปฝึกงานใครจะเป็นฝึกเคนดี้เพราะว่ามันมีไอสนามกอล์ฟที่อยู่ในอำเภอเนี่ย
อืมอืมอืม
อำเภอพนมเนี่ยเขาสนับสนุนใช่ไหมเออแล้วเขาก็ให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วนะถ้าเขาสนับสนุนอย่างนี้นะผอผอมีแนวคิดที่ใช้ได้นะในเรื่องเนี้ยแต่ว่ามันผิดจังหวะไปหน่อยผิดที่ก็เอานักเรียนไปเรียนที่สนามกอล์ฟนั่นเลยดิ
อืม อ๋อ อืมอืม อืม
ใช่ไหมแบ่งเนื้อที่โซนหนึ่งเรียนที่นู่นไปเลยใครสนใจจะไปเรียนเพราะไอ้สนามบอลใครอยากเตะบอลก็ให้มันได้เตะด้วย
อ่าเพราะว่าสนามบอลในความคิดนะมันใช้ประโยชน์ได้มากกว่าแค่สนามบอล
คือใครอยากจะเล่นแชร์บอลใครอยากจะเล่นแฮนด์บอล
ก็มันอยู่ในนั้นไง
อยู่ในนั้นไอ้ใครที่อยากจะเล่นกอล์ฟอย่าไปแย่งทั้งหมดของเขาใช่ไหมคุณก็พาเด็กไปกอล์ฟสุดยอดไหนๆก็ยังจะได้เป็นผอต่อแล้วเปลี่ยนวิธีนี้ไปเลยนะ
อ่าเขาสรุปสรุปเขาได้เป็นผอต่อเหรอ
อ่าเดี๋ยวจะไปบอกตอนหลังอีกทีหนึ่งเขา
ก็ลุงหลุดมาแล้วอะลุงจะไปบอกตอนหลังทำไมล่ะ
เออ ลืม เอออ่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะบอกต่อ
เออ อ่า
อ่าแล้วสุดท้ายที่สำคัญนะตอนที่ออกใบประกาศเนี่ย
ทำไมครับ
ทางโรงเรียนได้ปิดท้ายด้วยคือขอบคุณประชาชนที่เห็นที่แบบให้ความสนใจใช่ป่ะแต่ขออภัยที่จะต้องดำเนินการทางกฎหมาย
อืมอืมอืม
โดยเด็ดขาดสำหรับผู้ที่ทำให้องค์กร ครูและก็โรงเรียน เสียหายเฮ้ย
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเขียนเสือให้วัวกลัว
เข็นกลัวให้วัวเสือ
เออนั่นเออนั่นแหละ
อ่าสนามกอล์ฟนะฮะสร้างในโรงเรียนแทนที่สนามฟุตบอล แล้วก็บอกว่าใช้สอนเด็กแต่จริงแล้วนะครับผมมีการนำเพื่อนๆเขามาตีด้วยเหรอ
ใช่แล้วให้
ใครบอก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 
ฮะ เขามีถ่ายคลิปอะไรเรียบร้อยเลยแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะให้เด็กมา
บอกอะไร
เทปูนทำที่จอดรถเพิ่มใช่ไหมปรับดินอ่ะเด็กเนยทั้งหมดเลย แล้วให้เด็กเนี่ยมาช่วยทำอะไรไหมเสาสูงสูง
อืม
เพื่อจะติดสปอตไลท์เด็กเรียนตอนกลางวันนะสปอตไลท์มันไว้ใช้กลางคืนแล้วตอนกลางคืนก็มีคนหิ้วถุงกอล์ฟมาคนละถุงมาซ้อมกอล์ฟกันที่ในนั้น ก็คือเพื่อนๆของผอนั่นเอง
อ๋อ จริงหรือเปล่าลุงใส่ร้ายเขาเนี่ย
จริงโหเขามีภาพคลิปประกอบอยู่เยอะแยะ
แล้วล่าสุดที่ว่ามันกระเด็นไปนู่นนั่นนี่
อ่า อ่าก็พอ สุดท้ายแล้วประชาชนเขาก็เลยรวมตัวกันไง
อ๋อโอเค
เขารวมตัวมาแล้วก็ ไอ้
ไม่เห็นด้วย
มาร้องเรียนไม่เห็นด้วยมีนายกอบตใช่ป่ะแล้วก็มีไอ้นายอำเภอมีไอ้
อืม
นักวิชาการจากสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาของนครพนมเขตหนึ่ง
มากันพรึบเลย
ก็ได้ เออมาเจรจากันใช่ป่ะเขาก็พยายามอ้างนะว่าอุปกรณ์ก็ได้มาฟรีไม่เสียตังค์นะเด็กทุกคนได้ใช้อุปกรณ์ฟรีแค่ปรับสนามอะไรนิดหน่อยใช่ไหมแต่คราวนี้ชาวบ้านบอกว่าอันดับแรกเลยหัวกูเกือบแตก
อืม อืม
ใช่ป่ะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือเด็กที่อยากจะเตะฟุตบอลน่ะเพราะว่าฟุตบอลนี่มันมีทีวีมีอะไรมีทีมสโมสรลีกเลิกนู่นเขาอยากจะซ้อมไปออกใช่ป่ะ
อืม อืมอืม
ก็ไม่มีให้เล่นจะเล่นบาสเกตบอลก็ไม่ได้จะเล่นแฮนด์บอลก็ไม่ได้
อืมอืม
เออจะวิ่งเล่นไล่จับในสนามบอลก็ไม่ได้มันกลายเป็นสนามกอล์ฟไปแล้ว
อืม
ใช่ป่ะเออจริงๆแล้วอย่างที่บอกเลยเนี่ยผอนะ ไปฝึกที่สนามกอล์ฟจะได้เป็นกอล์ฟจริงๆไปเลยไอ้ตรงนี้ก็ให้เขาเตะฟุตบอลของเขาต่อไป
อืม โอเค
นั่นไงสุดท้ายก็เลยยอมหลายๆคนมายอมแล้วเขาก็เกิดตั้งกรรมการสอบขึ้นมาด้วยนะว่าผิดวินัยหรือเปล่า
อ่ะ
เออก็เพิ่งออกข่าวมาล่าสุดวันนี้บอกว่าไม่ผิดวินัยเพราะผอเขาควักเงินของเขา ซ่อมแซมอะไรเองทั้งหมดเลยเขาก็เหมือนกับว่าอ่ะให้โอกาสเพราะว่าก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะในการจะเป็น
อืม อืม
signature ของ กอล์ฟโรงเรียนแรกของประเทศไทยใช่ไหม
อืม
อ่าแต่ว่าต้องเอาสนามไปเล่นที่สนามกอล์ฟ
อ่ะ
อ่า
เอ่อในเรื่องราวสุดท้ายนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะสร้างอะไรหรือจะเพิ่มวิชาทางเลือกควรจะต้องถามความคิดเห็นของเด็กก่อนว่าเด็กที่อยู่ในโรงเรียนนั้นน่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับจะเพิ่มวิชาทางเลือกอะไรมั่งอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเด็กในโรงเรียนนั้นมีคนชอบกอล์ฟเยอะขึ้นจริงๆนะ
อ่า
มันก็เออโอเคถ้าจะเปลี่ยนแปลงแล้วคนชอบฟุตบอลน้อยโอเคอันนี้ก็ตามหลักเหตุผล มันก็ตามหลักเหตุผลจริงๆใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเด็กที่อยู่ในนั้นอ่ะคือชอบเล่น อาร์ โอ วี พับ จี อะไรที่แบบว่าเป็นเกมที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือจะเอาไปแข่ง e-sport อะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับความต้องการความฝันของเด็กว่าเขาต้องการจะทำอะไรบางคนก็อาจจะชอบแบบชอบคุยชอบพูดอยากจะทำเป็นสตรีมเมอร์ ลงใน YouTube Facebook มันอยู่ที่ความชอบ
เป็น ชมรม e-sport ไปเลยไง
ใช่ใช่เพราะว่างบประมาณเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่น้อยๆใช่ไหมความเป็นความคิดที่โอเคนะมันก็เจ๋งดีแต่ว่ามันผิดจังหวะ
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าทำการแบบแบ่งงบให้มันแบบสมดุลมากกว่านี้
อืม
มันก็จะพัฒนาได้มากกว่านี้ผมก็มองว่าความคิดเห็นของผอคนนี้นะก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรยังมีการพัฒนา
คือวิสัยทัศน์ดีแต่ว่า
อ่า ผิดจังหวะไปหน่อย
ผิดจังหวะแล้วก็ไม่ได้ดูสังคมรอบข้างให้ดีพอใช่ป่ะ
อืมอืม
จะเอายันเอาสนามฟุตบอลไปอยู่ที่อื่นแทนที่จะเอาสนามกอล์ฟที่ที่อื่นมีอ่ะเอาไปเรียนที่นู่นใช่ป่ะสลับผิดคือเอาความต้องการตัวเองอ่ะมากไปนิดนึงแต่ทัศนวิสัยไอเดียนี่ใช้ได้
อืมอืมอืม อ่า ใช่ถ้าเกิดว่าทุกโรงเรียนนะมีการแบ่งแบ่งให้แบบว่าทุกคนสามารถไปขอใช้ห้องชมรมทำนู่นนั่นนี่ได้สามารถใช้เวลาว่างที่แบบว่าเรามันมันว่างจริงๆอะนะไม่ใช่แบบว่าว่างแล้วเอาวิอะไรอื่นๆมาใส่ให้เรานี่ก็ไม่โอเคนะอ่าสุดยอดไปเลยนะครับผม
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ